ทิศทางทองคำจะเป็นยังไงนะครับ หลายคนก็สงสัยแหละว่าทองคำเนี่ยจะมีโอกาสย่อตัวลงมาได้บ้างไหมนะครับ บางคนตกรถยังไม่ได้เข้าซื้อเลยนะครับ บางคนติดเหวอยู่ก็อยากจะให้ราคาทองคำย่อลงมาเพื่อตัดขาดทุนนะครับ และทองคำเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไปทำนิวไฮได้อีกเท่าไหร่นะครับอ่ะงั้นเราไปหาคำตอบกัน สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการที่จะมาพูดคุยกันเรื่องของแนวโน้มทองคำนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละอาทิตย์นะครับ มีทั้งทองคำแบบ Gold Spot USD ต่อออนนะครับ แล้วก็ทองแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับ รวมถึงจะมีการวางแผนซื้อขายทองคำให้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมอาจารย์เติ้งนะครับ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมละกันนะครับสำหรับ คำ พยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของคลิปนี้นะ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าทองคำ Gold Spot เนี่ยนะครับก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ตำนานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไปทำราคา new high ใหม่เลยนะครับ สูงสุดเนี่ยที่ราคา 2,625 เหรียญนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาเพียงเล็กน้อยนะครับ มาปิดตลาดเนี่ยแค่ 2,622 เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ 32.92 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปผมมาตลอดเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า คงไม่แปลกใจอะไร เพราะว่าผมบอกแล้วว่าค่าเงินบาทเนี่ยนะครับ มันจะแข็งได้ถึงระดับประมาณ 32.90 บาทนะครับ ก็ตอนนี้ก็แข็งมาตามแผนที่ผมให้ไว้เป๊ะเลยนะครับ แต่จะบอกก่อนเลยว่า คนที่สงสัยว่าค่าเงินบาทเนี่ยจะแข็งอีกไหมนะครับอ่ะอาจารย์เติ้งตอบให้เลยครับว่าค่าเงินบาทจะแข็งได้อีกเนี่ยถึงระดับ 32.70 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ใครมีเงินเหลือๆก็ไปซื้อดอลลาร์เก็บเอาไว้เพื่อเก็งกำไรนะครับ ตอนนี้เงินบาทแข็งอยู่นะ เดี๋ยวไม่นานนะครับ ก็อาจจะอ่อนไปที่ 33 ถึง 34 บาทได้อีกนะครับ ก็สามารถเก็งกำไรจากค่าเงินดอลลาร์ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิด ดอลลาร์ยังแข็งอีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็เก็บดอลลาร์เอาไว้เที่ยวต่างประเทศได้นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ถึงแม้ว่า เงินบาทจะแข็งนะครับ แต่ว่าก็ได้ราคาทองคำของ Gold Spot เนี่ยนะครับ มันลากขึ้นมาให้แบบจุใจเลยนะครับทำให้ราคาทองไทยครับ กลับขึ้นมาได้ถึงระดับราคา 48,000 จนถึง 40,900 บาทต่อบาททองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในอาทิตย์หน้านี้นะครับทิศทางทองคำจะเป็นยังไงนะครับหลายคนก็สงสัยแหละว่าทองคำเนี่ยจะมีโอกาสย่อตัวลงมาได้บ้างไหมนะครับบางคนตกรถยังไม่ได้เข้าซื้อเลยนะครับบางคนติดเหวอยู่ก็อยากจะให้ราคาทองคำย่อลงมาเพื่อตัดขาดทุนนะครับและทองคำเนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไปทำนิวไฮได้อีกเท่าไหร่นะครับอ่ะงั้นเราไปหาคำตอบกันนะครับ ก็ Gold Spot นะครับ ภาพรวมเลยเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้ทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะครับก็ทั้งระยะสั้นกลางยาวนะครับเป็นขาขึ้นสมบูรณ์หมดเลยนะครับยังไงก็ตามเนี่ยในอาทิตย์หน้านะครับในช่วง 2-3 วันแรกเนี่ยยังไงยังไงทองคำเนี่ยก็ขึ้นต่ออยู่ดีนะครับ แต่มีลุ้นนะครับให้ทองคำเนี่ยย่อตัวลงมาได้บ้างนะครับการย่อตัวลงมานี้ไม่ใช่การเปลี่ยนเทรนขาลงนะครับเป็นการย่อตัวลงมาเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยได้มีโอกาสเข้าซื้อทองคำนะครับซึ่งตัวแปรสำคัญนะครับที่จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยย่อตัวลงได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่ราคา 2,618 เหรียญนะครับถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยนะครับเปิดตลาดมาเช้ามาวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยทองคำย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า 2,618 เหรียญได้นะครับมันจะเกิดสัญญาณเทขายเซลล์ระยะสั้นนะครับทองคำจะมีโอกาสปรับตัวลงมาครับอยู่ที่กรอบราคา 2,608 จนถึง 2,610 เหรียญนะครับใครอยากจะรอดักซื้อกรอบนี้กรอบแรกก็รอดักซื้อได้นะครับแต่ถ้าเกิดราคาทองคำครับหลุดลงต่ำกว่าราคา 2,608 ได้อีกนะครับก็จะเกิดแรงเทขายเซลล์ระลอก2นะครับทองคำเนี่ยจะปรับตัวลงต่อครับไปที่ราคา 2,596 จนถึง 2,598 เหรียญนะครับใครจะรอดักซื้อกรอบนี้เป็นกรอบที่2ก็เข้าซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ด่านสุดท้ายครับอยู่ที่ 2,596 เหรียญนะครับถ้าหลุดลงมาได้ครับทองคำก็จะปรับตัวลงต่อเนี่ยได้ต่ำสุดประมาณ 2,588 จนถึง 2,590 เหรียญนะครับกรอบนี้ใครอยากจะดักซื้อก็ดักซื้อได้ในกรอบที่3นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับการย่อตัวลงมาเนี่ยครับมันเป็นการย่อตัวลงมาเพื่อขึ้นต่อเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าย่อลงมาแล้วเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงนะเพราะเนื่องจากว่า จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับหรือว่าจุดที่ทำให้เทรนขาขึ้นสมบูรณ์มันชะงักเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งราคา 2,555 เหรียญถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันณตอนนี้นะครับบอกเลยว่าการที่มันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางได้เนี่ยนะครับมีแค่ปาฏิหาริย์เท่านั้นนะครับต่อให้มีข่าวอะไรมากระทบช่วงนี้เนี่ยนะครับถ้าเทียบราคาห่างกันขนาดนี้นะครับโอกาสที่ 2-3 วันแรกนะครับของอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงปุ๊บปุ๊บหลุดต่ำกว่า 2,555 เหรียญลงมาถึง 2,500 ต้นๆเลย ฝันนะครับ อย่าเพิ่งฝันอยู่กับความเป็นจริงก่อนนะครับ บางคนบอกว่าอุ๊ยราคาทองคำขึ้นมาขนาดนี้แล้ว ตอนนั้นเนี่ยมันเคยลงมา100เหรียญเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 2-3 วันแรกอย่าเพิ่งฝันนะครับ มันแค่ย่อลงมาเพื่อขึ้นต่อนะครับ จะให้หลุดต่ำกว่า 2,555 เหรียญได้จริงๆเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยอาจารย์เติ้งคิดว่ายากนะครับ ความเป็นไปได้เนี่ยผมให้ 20% เองนะครับ ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะ แต่ถ้าเป็น พฤหัสศุกร์เนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องนึง เพราะว่าต้องมาดูว่าไอ้เจ้าเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับมันเสียสมดุลหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าอาจารย์เติ้งมั่นใจ 80% ครับว่า 2-3 วันแรกนะครับ ทองคำไม่มีทางเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางเด็ดขาดนะครับนะ ทีนี้เมื่ออาจารย์เติ้งมั่นใจแล้วนะครับว่าภายใน 2-3 วันแรกเนี่ยนะครับทองคำยังไม่เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลาง ก็แปลว่าทองคำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ย่อเพื่อขึ้นต่อทำ new high นะครับ โดยเป้าหมาย new high แรกครับ จะอยู่ที่ราคา 2630 จนถึง 2633 นะครับ แล้วก็ new high ที่ 2 ครับ จะอยู่ที่ 2640 จนถึง 2642 นะครับ แล้วก็ new high ที่ 3 ครับ จะอยู่ที่ประมาณ 2650 จนถึง 2652 นะครับ นี่คือ new high สูงสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้นะครับ เป้าหมายสูงสุดเนี่ยน่าจะป้วนเปี้ยนประมาณ 2652 เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกิน 2657 ประมาณนี้นะครับนะผมก็ให้ตัวเลขคร่าวๆไว้ก่อนนะกันนะครับ ฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิด เห็นราคาทองคำเนี่ยนะมันย่อลงมานะครับก็เข้าซื้อไว้ก่อนนะครับ ซื้ออย่างเดียวครับอาทิตย์หน้านะไม่ต้องคิดเลยว่าจะเล่นฝั่งขาย sell นะ ถ้าเล่นฝั่งขาย sell เนี่ยเล่นได้นะ แต่ว่าก็ต้องเข้าเร็วออกเร็วหน่อยละกันนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่า 2,555 เหรียญครับ อาจารย์เติ้งยังเน้นให้ย่อแล้วซื้อย่อแล้วซื้อนะครับ แต่ถ้าเห็นราคาทองคำครับ เปิดตลาดมาทะลุ 2,625 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ แน่นอน 2,625 เหรียญเป็น new high เดิมนะครับ ถ้ามันทะลุไปได้ก็แปลว่ามันจะเกิด new high ใหม่นะครับ ฉะนั้นแล้วเปิดซื้อ buy หมดหน้าตักไปเลยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดทะลุ new high ได้นะครับกำไร10 เหรียญเนี่ยนะครับได้ก็แปลว่าถ้าทะลุ 2625 ได้บวกไป 10 เหรียญก็ประมาณ 2635 นะครับ ตรงเนี้ยก็สามารถทำกำไรได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าทะลุ 2625 ได้นะครับ เสี่ยงเปิดซื้อ buy แบบหมดหน้าตักไปเลยนะครับ ก็กำไรสัก 10 เหรียญก็อิ่มแล้วนะครับนะสำหรับคนที่เล่นล็อตใหญ่นะครับนะอ่ะก็ไปลุ้นเอาว่าจะเห็น new high 1 2 3 ตามแผนที่ให้อย่างไรนะครับ ต่อมานะครับจบสำหรับ Gold Spot นะต่อมาในพูดถึงเรื่องของ คนซื้อขายทองคำแท่ง 96.5 กันบ้างนะครับ ภาพรวมของทองคำแท่งเนี่ยตอนนี้มันก็ยังเป็น เทรนขาขึ้นนะครับเต็มตัวเลยนะครับ แล้วก็แนวโน้มทองคำแท่งเนี่ยก็จะขึ้นต่อนะครับ ถึงแม้ว่าค่าเงินบาทจะแข็งก็ตาม แต่ Gold Spot ยังจะลากขึ้นให้ราคาทองไทยเนี่ยมีโอกาสลุ้นปรับตัวขึ้นต่อได้อีกนะครับ แต่ว่าระวังด่านเดียวก็คือ 40,700 บาทนะครับถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 40,700 บาทลงมาได้นะครับมันจะเกิดแรงเทขาย sell ระยะสั้นนะครับราคาทองคำเนี่ยอาจจะย่อลงมาได้ประมาณ 40,500 จนถึง 40,550 บาทต่อบาททองนะครับและถ้าราคาทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 40,550 บาทได้ด้วยนะครับราคาทองคำครับก็จะย่อตัวลงมาถึงประมาณ 40,350 จนถึง 40,400 บาทนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนที่มันย่อลงมาใครอยากจะดักซื้อตามกรอบที่ผมบอกก็สามารถดักซื้อบายได้เลยนะครับแต่ นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละทองย่อลงมานะครับซื้อบายอย่างเดียวนะครับข่าวดีเลยก็คือว่า ถึงแม้ราคาทองคำนะครับมันจะไม่ย่อนะครับแล้วถ้ามันจะขึ้นต่ออีกนะครับก็ช่างเลยนะครับจะซื้อราคาเปิดตลาดมาเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเป้าหมายของมันเนี่ยนะครับมุ่งหน้าขึ้นต่อเนี่ยถึงระดับราคา 41,000 ถ้วนจนถึง 41,100 บาทนะครับนี่คือเป้าหมายสำคัญที่จะเกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันแรกฉะนั้นใครที่รอทำกำไรอยู่ตรงนี้ใครที่ติดดอยอยู่แถวๆนี้นะครับประมาณ 41,000 41,100 บาทนะครับใครออกกำไรได้ก็ออกกำไรออกไปก่อนละกันนะครับและถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆนะ ทองคำเนี่ยในอาทิตย์หน้าครับอาจจะขึ้นสูงได้ถึง 41,200 จนถึง 41,250 บาทต่อบาททองนะครับก็หวังว่า น่าจะลงจากดอยกันได้พอสมควรนะครับยังไงใครลงจากดอยได้ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้หน่อยนะผมก็จะได้ไปแสดงความยินดีด้วยนะครับสิ่งเดียวที่คนเล่น ทองแท่ง 9.5 นะครับต้องจำไว้ให้แม่นเลยก็คือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงเต็มตัวของทองแท่งเนี่ยจะอยู่ที่จุดจุดเดียวเลยก็คือ 40,350 บาทนะครับตราบใดที่อาทิตย์หน้าครับราคาทองแท่งยังยืนเหนือ 40,350 บาทได้อยู่นะครับไม่ต้องกลัวครับจะย่อลงมา50 บาทย่อลงมา80 บาทย่อลงมา100 150 บาท200ย่อลงมาซื้ออย่างเดียวนะจ๊ะซื้ออย่างเดียวเลยนะครับก็ตามนั้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันแล้วเนี่ย 40,350 บาทนะครับถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเทรนนะครับที่ไกลจากราคาปัจจุบันพอสมควรฉะนั้นแล้วเนี่ยใน 2-3 วันแรกนะครับโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงเต็มตัวของทองแท่งเนี่ยก็เหมือน Gold Spot ครับยากครับนะผมมั่นใจ 80% เลยว่าโอกาสเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางทั้ง Gold Spot แล้วก็ทองแท่งเนี่ยยากเหลือเกินนะครับนะอ่ะจบตามนี้นะครับสวัสดีครับ